สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Japanmase ครับ วันนี้มาเจอกันอีกเช่นเคย ตอนนี้อยู่ที่บ้านนะฮะแม่เห็นหน้าตาเชฟแบบนี้ คือต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับ ว่าวันนี้คือวันที่ 2 ของการล็อกดาวน์กรุงเทพแล้วก็เขตพื้นที่สีแดงเข้มแล้วนะครับ ก็ทำให้เราเนี่ยจากเดิมที่ไม่ค่อยได้ไปไหนอยู่แล้ว ก็ไม่ค่อยได้ไปไหนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือตอนเนี้ยวันเนี้ยเรามีเรื่องที่จะต้องออกไปที่ Thanya Park กันนะครับ เนื่องจากว่ามีของต้องส่ง แล้วเราเรียกไปรษณีย์มารับไม่ได้ เนื่องจากไปรษณีย์อ่อนนุชพนักงานติดโควิดเป็นคลัสเตอร์กัน ก็เลยโดนกักตัวกันหมดเลย <laughs> นะฮะเมื่อกี้ถามพนักงานไปรษณีย์แล้วเนี่ยเขาก็บอกว่า ส่งกับเขาก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ ต้องให้ไปส่งที่สาขาไปรษณีย์อื่นนะฮะ แล้วเพื่อนคงถามว่า เอ้ยทำไมเราไม่ใช้บริการที่อื่นล่ะ มันก็มีเยอะแยะ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าของอันนี้จำเป็นจะต้องส่งไปรษณีย์ไทยเท่านั้น นะครับ เราก็เลยช่วยไม่ได้ จะต้องออกไป Thanya Park กันนะครับ ก่อนออกไปเนี่ยนะฮะ เราก็ต้องเตรียมตัวครับ เจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะฮะ เชฟมาดูตัวอย่างหน่อย การใส่แมสและการใส่แว่นอย่างถูกวิธีเนี่ยนะ มันเป็นยังไง เดี๋ยวให้เชฟ มาเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ นี่ ครบชุดแบบนี้เลยเห็นไหม ใส่ทั้งหน้ากากอนามัย ใส่ทั้งแว่น แว่นอันนี้คือแว่นกันโควิดนะฮะของไว้เราเองนะครับ
อืม ใช่แล้วครับ
กันฝ้าด้วยไหนเชฟลองเป่าสิ เห็นไหมฝ้าไม่ขึ้นนะฮะ
ไม่ขึ้นที่เลนส์ด้วยนะคะเท่มาก
นี่แหละคือการป้องกันโดยแท้จริงนะครับ
อืม
แล้วเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูด้วยนะฮะว่าที่ Thanya Park เป็นไงกันบ้าง ที่อยากจะให้ดูไม่ใช่อะไรนะฮะ เพราะว่าล็อกดาวน์แล้วห้างเฮิงเขาก็ปิดกันจะไม่เหลืออะไรอยู่แล้วใช่ไหม แต่ว่า
อืม
Thanya Park เนี่ยก็เป็นจุดฉีดวัคซีนเหมือนกันนะครับ ก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆไปเห็นของจริงว่า มันเป็นยังไง นี่เป็นไง หลบเชฟไปก็พูดไปได้ นี่มันความสามารถพิเศษชัดๆเลยนะเนี่ย
ยังไม่ได้ฉีดเลย
อ่ะโอเคเอาเป็นว่าเราไป Thanya Park กันเลยดีกว่านะครับ
ชิดชิดชิด
ถนนศรีนครินทร์เนี่ย ดูรถน้อยมากกว่า รถน้อยมากกว่า ดูรถน้อยกว่าปกตินะครับผม
น้อยกว่าปกติ
รถน้อยกว่าปกตินะฮะ ดูสิ เจอรถน้อยแล้วพูดผิดๆถูกๆเลยนะเชฟเอมมี่
งงไปหมดแล้ว
อะไรกันเนี่ย
ทำไมยังไม่เสร็จสักทีเนี่ยปีที่แล้วก็ยังไม่เสร็จ
หมายถึงอะไร
ไอ้ตรงนี้ไง
รถโมโนเรล
รถโมโนเรล
เส้นศรีนครินทร์นะฮะ น่าจะอีกสัก 2-3 ปีนะฮะ ถึงจะเสร็จนะครับ
ครับผม
โอเค จะถึงธัญญะแล้วนะครับ อีกนิดเดียว ถึงแล้ว Thanya Park นะครับ นี่เรามาถึงเวลาประมาณเกือบ4 โมงนะ คิดว่าเขาน่าจะฉีดวัคซีนกันไปเสร็จหมดแล้วแหละของวันนี้ นี่ตรงนี้นะฮะ ที่จอดรถของธัญญะตอนนี้เขาทำใหม่อ่ะ เสร็จแล้วด้วยก็คือจะขายอาหารตรงโซนนี้นะครับ แหม ใหญ่โตมีที่อ้าง โอโถง ไม่ใช่อ้างว้าง <laughs> แต่ก็อ้างว้างด้วย โอเคเราจะขึ้นลิฟต์ไปชั้น2กันนะครับเพราะว่า ไปรษณีย์สาขานี้อยู่ชั้น2นะ นี่ในลิฟต์เขามีแอลกอฮอล์ให้ด้วยนะครับ
เยี่ยมมากครับ
ไม่ใช่ให้กลับบ้านนะ ให้ใช้ตรงนี้แหละ
เขาติดเอาไว้ป่ะ
ไม่ได้ติดนะ
ติดกาว
ติดกาวละอ๋อ มันเย็นน่ะ
เย็นละ
เออเย็นนะนี่นะครับชั้น2นะฮะร้านก็จะเหลือแค่นิดเดียวเองอะ แต่ที่จริงต้องบอกก่อนธัญญาก็ไม่ได้เปิดเยอะอยู่แล้วนะแต่ว่ามันเงียบลงกว่าเดิมอีกอะ
แต่ว่าจริงๆถ้าเกิดว่าโมโนเรลเนาะ
เออ
สร้างเสร็จแล้วเนี่ยสถานีคืออยู่ตรงธัญญะเลยนะ
เออ เออน่าเลยนะ
ก็ไม่รู้ว่าแบบตรงนี้มันจะแบบ
คึกคักขนาดไหน
เรียกอะไรคึกคักมากขึ้นหรือเปล่าไง
ใช่นี่ไปรษณีย์เปิดเดี๋ยวเราไปส่งไปรษณีย์แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เราส่งของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่แล้วครับ
ชั้นบนก็จะเงียบๆแบบนี้แต่ว่าถ้าเกิดเรามองไปตรงกลางตรงลานนี่คือไว้ฉีดวัคซีน
เงียบมาก อืม
อ้าวเฮ้ย
เขาฉีดกันเสร็จแล้วไง
เขาไปไหนกันหมดอะเชฟ
เขาฉีดกันตอนเช้า
เฮ้ย นี่มัน4 โมงเสร็จแล้วเหรอ
ใช่
ก็เดี๋ยวจำได้ว่าทุกทีมา4 โมงนี่เขายังมีคนเหลืออยู่นะ แต่ตอนนี้คือไม่เหลือใครเลย
เอ๊ะหรือเขาไม่เปิด
เออไม่รู้เหมือนกัน
เพราะว่าห้างปิดเอ๊ะเกี่ยวป่ะ
ไม่น่าจะเกี่ยวนะนี่มันจุดฉีดวัคซีนด้วยนะ
เออ มันดูเหมือนไม่ได้ใช้งานยังไงก็ไม่รู้อ่ะเพราะมันปิดคลุมผ้าทุกโต๊ะเลยตรงนี้
เออหรือว่าที่เขาโดนเลื่อนๆกันที่นี่ก็โดนเลื่อนด้วย
เออเป็นไปได้นะ
แต่อันนี้ไม่รู้นะอันนี้ผมแค่คิดไปเองนะฮะ คิดเอาเองฝ่ายเดียวนะ <laughs> ใครมีข้อมูลก็บอกด้วยนะครับ
ครับ
อยากรู้
ลองมาดูสตาร์บัคดีกว่า
นั่นไง ต่อไปเราจะลงมาดูชั้น1กันนะครับผมร้านที่ยังพอเปิดอยู่ก็มีแต่น้อยมากแล้วนะฮะเพื่อนๆ โอ้โห จำได้ตรงนี้จะมีโซนร้านอาหารนะครับก็จะปิดเหลือแค่นีโอซุกี้นะอันนี้ โอ้ โอ้โห
นี่ก็สุกี้เปิดด้วย
ใช่มีเปิดอยู่ร้านเดียวร้านซุกี้ร้านอื่นนี่คือปิดหมดแล้วนะฮะ
ปิดกิจการแล้วไม่ใช่ว่าปิดแบบ ปิดไม่ทำแล้วอันนี้น่าจะปิดชั่วคราว
จาก แต่เดิมที่แบบเปิดมันมีอยู่ไม่กี่ร้านอยู่แล้วตอนนี้คือแทบจะไม่เหลือเลยอะฮะเพื่อนๆ
อืม
โอ้โห เนี่ยดูฝั่งนู้นนี่คือมืดแล้วอะ เนี่ยครับผมเหมือนเราเดินอยู่ในบ้านผีสิงเลยครับผม <laughs> โอ้โห นี่คือเงียบมากอะเชฟ โอ
เงียบจริงจัง้
เงียบจริงๆนะเนี่ย
ปิดไฟตรงโซนนี้ด้วยมันไม่มีร้าน
เออ แต่ว่าร้านที่ยังเหลือเมื่อกี้ก็มีสุกี้1ร้านแล้วก็ Starbucks เขาเปิดไฟก็แปลว่าเขาเปิดอยู่นะ
อืม
เดี๋ยวเชฟจะเข้าไปดูหมีนะครับแต่ว่ายังงงสงสัยอยู่เลยว่าวันนี้เอ๊ะเขาไม่มีฉีดวัคซีนกันเหรอ
น่าจะไม่มีแหละ
มันเงียบมากเลยนะโอ้โหจากเดิมที่เงียบไปแล้วนี่คือแบบ
อืม
ไม่เหลือคนเลยอะเงียบมากคือปกติอะฮะเมื่อประมาณ 2-3 สัปดาห์ที่แล้วมาจำได้ว่าตอนฉีดวัคซีนนี่คนเยอะมากเลยดูจากการที่เขาเตรียมเก้าอี้เอาไว้ขนาดนี้นะฮะตรงนี้คือจุดรอฉีดนะครับตรงนี้ก็จะเป็นรอเหมือนกันแล้วก็จะมีชั้น2พอลงทะเบียนเสร็จแล้วก็ไปนั่งรอข้างบนแล้วก็จะมีอีกโซนหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้นี่คือแบบเอ๊ะ4 โมงแล้วหายหมดแปลว่าอะไรเอ่ย เนี่ยฮะ ก็เงียบอีกเหมือนกันนะฮะโซนนี้ ตรงโซนรอบๆ Starbucks ก็เงียบนะไม่เหลืออะไรแล้ว โอ้ย
สตาร์บัคเข้าจากข้างบนไม่ได้
มันต้องไปข้างล่าง ลงไปข้างล่างกันครับ นี่เราลงมาชั้นที่ฉีดวัคซีนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเลยลงไปซูเปอร์ต่อนะ ขวามือเชฟ สตาร์บัคไม่แวะละ <laughs> เชฟยังส่องอยู่นะนี่ซูเปอร์ท็อปยังเปิดอยู่นะฮะข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็โซนใหม่นี่ จากลานจอดรถกลายเป็นโซนขายของขายอาหารนะครับตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งซูเปอร์กันแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆอ้าวเชฟนี่ เอาเชฟมาด้วยเหรอ แพ็กหน้าหน่อย <laughs> ส่วนซูเปอร์นะฮะบรรยากาศยังคล้ายๆเดิมนะครับ ก็คือเงียบๆนะฮะ ที่นี่ซูเปอร์เงียบอยู่แล้วนะครับ แต่รู้สึกมีความเงียบมากกว่าเดิมอีกนิดนึงเลยนะเนี่ย นานเชฟซื้ออะไรครับ
ซื้อโยเกิร์ต
โยเกิร์ต เงียบมากครับเพื่อนๆครับ เดินช้อปปิ้งซูเปอร์มาร์เก็ต private มากครับ <laughs> เหมือนไม่มีใครเลยฮะ ยี่ห้อไหนดีเชฟแนะนำหน่อย
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs>
ไม่รู้เลยอ่ะ
ปกติคุ้นเคยกับยี่ห้อญี่ปุ่นนะฮะ มาเจอที่ไทยก็ต้องลองผิดลองถูกกันหน่อยนะฮะ
ใช่
ใครมีโลชั่นดีๆนะครับที่ทาแล้วผิวนุ่มแนะนำเชฟได้เลยนะครับ
ใช่เลยครับ
เชฟต้องการความช่วยเหลือด่วนนะฮะ
เราต้องหยิบอะไรไปลองสักอัน
ทาผิวอะไรก็ไม่นุ่มนะฮะตอนนี้
เออ ทำไมก็ไม่รู้เนี่ย
<laughs> ซื้อของเสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรากลับบ้านกันแล้วเดี๋ยวไปเมาส์กันต่อนะครับ โอเค ถึงบ้านแล้วนะครับเพื่อนๆครับ โอ้โห ต้องบอกว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วนะฮะ สมัยนี้ เวลาจะออกจากบ้านไปไหนมาไหนเนี่ย ต้องอุปกรณ์ต้องเยอะมากเลยนะฮะ หน้ากากก็ต้องใส่ แว่นก็ต้องใส่
อืม
นะฮะ โอ้โห แอลกอฮอล์ เจลล้างมือก็ต้องพกนะครับ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญเลยนะฮะ เพื่อนๆเวลาจะออกจากบ้านไปไหนมาไหนช่วงนี้นะ แพร่ระบาดกันกระจุดกระจายเลยนะฮะ โควิด แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยธัญญาเนี่ยเราไม่ได้ไปนานแล้ว แต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยต้องบอกก่อนนะว่าเพื่อนๆเห็นบรรยากาศมันเงียบใช่ไหม เมื่อก่อนเนี่ยมันก็เงียบอยู่แล้วนะครับ แล้วก็พอมาตอนหลังเนี่ยเขาก็เป็นจุดฉีดวัคซีนจากเอ็มเคยไปตอนที่เขามีเริ่มจุดฉีดวัคซีนแล้วนะครับ ซึ่งคนก็เยอะพอประมาณเลยนะ ถือว่ากลับมาคึกคักอีกพอสมควรนะครับ แต่ว่าวันนี้ที่ไปเนี่ยหลังจากที่เรามีการเคอร์ฟิวล็อกดาวน์2วันนะ วันที่2อะนะ ก็รู้สึกว่าแบบ เฮ้ย ไม่มีฉีดวัคซีนเหรอ อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยยิ่งทำให้มันดูเหมือนกับห้างร้างเลยนะฮะ
อืม
ที่เปิดเนี่ยก็จะมีเห็นมีร้านสุกี้อยู่ร้านหนึ่งนะฮะ ขนาดร้านกาแฟที่เปิดประจำอ่ะ ที่แบบโอ้โหอยู่มาตั้ง 5-6 ปีไม่เจ๊งได้ไงอ่ะ ก็ยังมีปิดออกไปบ้างนะครับ แล้วก็มีร้านอะไรนะที่มันจะเป็นแบบทงคัตสึทำแบบคุณป้า อยู่ชั้นเดียวกับไปรษณีย์ก็ปิดไปแล้ว โอ้โห แล้วก็มีอะไรปิดอีก
ปิดหมดเลย
ปิดหมดเลย <laughs> คลินิกอะไรไม่ปิดหมดเลยนะฮะ
อย่าถามว่า อะไรปิด
แล้วก็เพราะว่ามันมีกฎต้องปิดอยู่แล้วด้วยนะครับ แล้วก็บางร้านเนี่ยปิดกิจการเลยนะฮะ
อืม
สตาร์บัคก็เปิด แต่ไม่มีคนมาซื้อเลยนะครับ แต่เห็นยังมี Grab อยู่คนหนึ่งเนี่ยที่อาจจะมีคนมาสั่งนะ
ใช่ อืม
ก็อาจจะมีบ้างนิดหน่อย แล้วก็ซูเปอร์ปกติก็เงียบอยู่แล้ว นี่คือเงียบแบบ
เงียบ
ปกติโอ้เงียบเลย
เออเงียบมาก
ปกติเคาน์เตอร์แคชเชียร์มีช่องเดียวใช่ไหมโอ้ต่อคิวนะบางที
อืม อืม
วันนี้ไม่มีคิว พนักงานนับเงินเล่นว่าง <laughs> โอ้โห แต่ว่าก็อย่างว่านะฮะ ช่วงนี้มันช่วงระบาดหนักนะครับ ก็ออกเท่าที่จำเป็นนะครับ ถ้าเกิดไม่จำเป็นจริงๆ ก็ ยังไม่ต้องออกนะเพื่อนๆ
ใช่แล้ว
stay home ไว้ก่อนนะครับผม ช่วงนี้
ต้อง
นะครับ ยังไงก็ สู้กันต่อไปครับทุกคน นะฮะ รวมไปถึงเพื่อนๆด้วยนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ใครไปไหนมาไหนก็ระวังตัวกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราขอเก็บของนิดนึงนะ เพราะว่าไหนๆเราไปไปรษณีย์มาเมื่อกี้เราก็ซื้อของมาด้วยนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า พาไปไหนยังไง ฝากติดตามชมด้วย เอ้ย จริงๆ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ย เรามาแกะของใหม่ดีกว่าที่เราได้มาจากญี่ปุ่นอะไร พวกของเล่นของสะสมอะไรเงี้ย เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะฮะ ดีไหม
ครับได้
ครับผม
จะมีของใหม่เหรอ
มีเนี่ยกำลังนำมาถึงแล้วนะครับแต่ไม่รู้ใช่ของเราหรือเปล่า
ครับ
แต่ก็
น่าสิ
เดี๋ยวว่ากันว่ามีของเรากี่ชิ้นนะครับ
<laughs> ครับ
ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ก่อนจากกันลืมกด subscribe ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ